โทรทัศน์ของคุณไม่ได้เสีย นี่คือภาพจริงที่คนเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมมองเห็น
เราถือระดับการอ่านหนังสือของเรานะครับแล้วเราลองปิดตาข้างหนึ่ง
ค่ะ ข้างหนึ่งค่ะ
นะครับจ้องลงมาที่จุดตรงกลางนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่ง
อืม อ่ะผ่านเปลี่ยนข้างค่ะ
แล้วก็เปลี่ยน ครับ
เห็นเป็นจุดตรงกลางแล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมปกติเหมือนที่เห็นอย่างนี้เลยอะค่ะ
โอ้อันนี้ถือว่าโชคดี
อ่า
นะครับยังไม่มีอาการของโรคจอประสาทตาเสื่อม
ค่อยยังชั่วค่ะสำหรับคนที่เขามองแล้วมันไม่ปกติมันจะเห็นภาพนี้เป็นแบบไหน
นะครับ จะเห็นว่าจุดตรงกลางที่เรามองเข้าไปเมื่อกี้ครับอาจจะพร่ามัวนะครับหรือว่าเส้นที่มันเคยตรงมันจะหงิกงอ
อื ม อืม ค่ะ
อย่าปล่อยให้ถึงวันที่ต้องสูญเสียการมองเห็น ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อมและบำรุงดวงตา ด้วยอาหารดวงตาที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ไวตาเนเจอร์พลัสลูทีนและซีแซนทิน
ใช้สายตาเย็บผ้าตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ
ค่ะ
แล้วบางครั้งก็ไปถึงดึกก็เริ่มต้นเลยก็คือพร่ามัว
ค่ะ
แล้วก็คันตา
อ
แล้วก็มืองภาพนี่ก็จะบิดเบี้ยวนิดนึงโรคจอประสาทตาเสื่อมก็ทำตามคำแนะนำของหมอก็คือใช้สายตาน้อยลงคนที่เป็นจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยต้องทานสารสกัดจากลูทีนซีแซนทีนแล้วก็เห็นโฆษณาของไวตาลูทีน
ม ค่ะ อืม อืม
จัดเลยแล้วพอทานมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าดีขึ้นความพร่าความมัวมันหายไป
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าดูทีวีมองทีวีไปก็ปกติมากขึ้น
อืม
เราเย็บผ้าได้สนเข็มได้ด้วย